เชีย มาแล้วทุกคน โอ้ย อื้อหือ เกมที่ทุกคนรอคอย รอคอยจริงๆ เอเราเองก็รอ Battlefield สองพันสี่สิบสอง มาแล้ว ในที่สุด Just really สวย โหลดเลย ไม่ยอมรีรอ อืม อ่า next ไปก่อน โอเค สเปค พี ซี ของผมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเฉียด เส้นตาย ก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ Ti เป็นการ์ดจอตัวที่สามารถรัน Battlefield สองพันสี่สิบสอง ได้นะครับ ไม่อยากจะเชื่อ ว่า คอมเรา มันผ่านเว้ย แต่มัน มันเส้น มันถึงเส้นพอดีแล้วอะมันมันมันไม่ได้แล้วอะถ้าเกิดว่าผมไม่มีตังค์ที่จะอัพการ์ดจอรอบนี้แล้ว ผมก็คงไม่น่าได้ เล่น Battlefield สองพันสี่สิบสอง ให้กับทุกคนนะครับ มันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะเศร้าเล็กน้อยถึงปานกลางที่เอ่อ เป็น Battlefield สองพันสี่สิบสอง แฟน Battlefield แบบ Battlefield ตั้งแต่ Battlefield สอง จนถึง ภาคเนี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นแบบ ที่ควรจะได้เล่นแบบว่า ภาพสวยๆกับเขา แบบ เราอยากทำอาชีพเนี้ยเนาะ ก็ต้อง รับสภาพกันไป มีความรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ ก็ไม่เอาเราเราเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็ด้วยความที่ว่า world shortage ขนาดนี้เนาะ ก็ เฮ้ยเอาวะอัปเดตอัปเดตบนๆกันไป เดี๋ยวสัก ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่มีอะไรก็น่าจะได้ลงเอ่อ The Forest นะครับ ถ้าไม่มีอะไรนะ ตามนี้ครับ สวัสดีครับ อ๋อ อีกนิดนึง การที่คุณจะได้เข้ามาโหลด Battlefield Open Battlefield Open Beta นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าไปกดตรงนี้ก่อน คือคือคนส่วนใหญ่ที่ผมเห็นในกลุ่มนะ เขาเข้ามาดูในหน้านี้ แล้วทีนี้เขาหรือเธอคนนั้นเอ่อซื้อ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ไว้แล้ว แล้วทีนี้เขาก็กดเข้าไป แต่จะพบกับ ว่างเปล่า ไม่มีให้โดด ไม่มีให้อะไร มีแค่บอกว่า Windows จะให้โหลดในวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตีหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งอืม มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่ตัวนี้นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าไปใน Store ตัวนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่ Battlefield สองพันสี่สิบสอง Pre-order Battlefield สองพันสี่สิบสอง today แล้วคุณก็กดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า try it first ซึ่งคำกดคำนี้นะครับ กดตรงนี้นะ try it first นะ แล้วก็กดเข้าไป มันก็จะไปไปเด้ง ไปไปเด้งเด้งมาหน้านี้ มีมีมีแบบ มีให้มีให้กรอกอะไรก็ไม่รู้อะผมก็จำไม่ได้แล้ว แล้วมันก็จะขึ้นตัวนี้มาให้นะครับ ว่าเป็น beta Open Beta เนาะเหมือนเหมือน Battlefield หนึ่ง ตัวนี้เลย Community Test Environment เลย เหมือนเลยนะครับ ตามนี้